เอ่ยเด็กๆ
ลิ้นไทย
กินเฟรนช์ฟราย ใครทอดเฟรนช์ฟรายให้คะ
แม่จ๋า
แม่จ๋า หมูไว้ล่ะหมูไว้กินอะไรครับ หมูไว้กินอะไร กินเฟรนช์ฟราย กินเฟรนช์ฟรายหรือกินอะไร เอออย่าแย่งกันพ่อบริสอนเคยแย่งกันนะ
หนูว่า หนูว่าอ่ะ
อืม คนไหนแย่งกันกับนี่ก็บ่ได้กินนะลูก พ่อกับแม่สอนบ่เคยให้แย่งของกันนะเฮ้อ เฮ้อแบ่งปันกันนะลูก อืมนั่งกินแต่กันท่านครับเออนั่งกันนั่งหน้าบ้านท่าน เก่งๆเลยนะ อืมกินเลยกินเฟรนช์ฟรายเลย ให้หมูไว้อร่อยก็
เดี๋ยวพี่ว่าไปเอาน้ำเย็นก่อนนะ
อืมแล้วเอาซอสมะเขือเทศกะ
เอาเดี๋ยวไปเอาน้ำเย็นก่อน
อร่อยก็ครับลูก หมูไว้กินอร่อยก็ อืมครับพอใหญ่ใหญ่นี่อย่างลุมพันยากินอย่างนี่กะ